เดี๋ยวผมจะไปแอบแล้วเหนือ
อี พี สี่นะครับ
เป็นคนหา อี พี สี่ ไปหนี นับเลยยี่สิบ
ก็สี่โมงแล้วนะแต่ทำไมมันยัง
ทุกคนเดี๋ยวผม เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไม่ เดี๋ยวผมแอบตรงไหนดีตรงนี้มันหลอนนะ ผมเอาตรงนี้กัน
ตุ้งออก้า เจอแล้ว
ทำไมมันเร็วจังวะ ทุกคนมา ผมขออีกรอบเถอะ อ่ะมาอ่ะเหนือไป
ซ่อน
เดี๋ยวเขานั่งอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเขาจะเอาหน้าทิ่มแบบนี้นะ
อือฮึ แต่ผมจะซ่อนนอกบ้านบ้างนะครับ ผมอยู่นอกบ้านนะครับท่านผู้ชม
ประตูเปิดไว้ อยู่ตรงไหนเอ่ย แล้วเจอแล้วนะนี่ แล้วกุญแจเอาไปล็อกล้อเจอแล้วนะ
ผมจะไป ซ่อนนะครับ ผมจะซ่อนตรงนี้แหละครับ
ป้อง
เมื่อกี้อ่ะเขาอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ตรงไหนตรงไหนคุณอยู่ตรงไหน เดี๋ยวพาไปดูหน่อย ไม่เห็นจริงๆนึกว่ามีคนเปิด
ตามมา เมื่อกี้เขาปีนลงมาเกาะอยู่ตรงนี้
โอ้โหทุกคนเถื่อนยังวะ
แล้วเขาก็ตอนออกไปตรงนู้นอ่ะเขาก็รีบวิ่งเข้าห้อง
อ๋อแต่ไม่ปิดประตูนะ
ใช่
<laughs>
ไม่งั้นมันก็ไม่รีบ
ไป เดี๋ยวผมไปแอบเฮ้ยคุณหลับตาอย่างนั้นแหละ
หนึ่ง
เดี๋ยวผมแอบข้างนอกนะหาเอาข้างนอก ทุกคนผมแอบอยู่ตรงนี้ ทุกคนผมย้ายกัน นี่ทุกคน โคตรเหม็นเลย ผมอยู่ตรงนี้ คิดว่าแต้มเหนือจะเจอไหม ผมว่าไม่เจอ เขาน่าจะไม่มาตรงนี้นะ ทุกคน เขาจะมาไหม ดูด้วยนะเขามาไหม เดี๋ยวผมแอบอยู่ตรงนี้ ทุกคนครับถ้ามัน ถ้ามันเกินห้านาทีครึ่ง คือ น้ำเหนือจะแพ้นะครับ เดี๋ยวเราแอบก่อน ทุกคน น้ำเหนือกำลัง หาอยู่นะครับ เขาหาไม่เจอ ผมแอบเนียนมากเลยทุกคนแต่ว่าเขาไม่กล้ามาก็ไม่รู้ แต่ว่าผมว่า เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ทุกคนดู อาจจะเห็นนะทุกคนอาจจะเห็นผม ผมไม่เห็นผม ผมดูอะไรไม่ค่อยเห็นนะทุกคน ได้ยินเสียงตาผมตาน้ำเหนือน่าจะไปตั้งที่ตาผมอยู่นะครับ ตั้งที่ผมไปหาน้ำเหนือรอบแรกนะครับ เดี๋ยวผมแอบตรงนี้กัน ตรงนี้น่าจะไม่มีใครเห็น เฮ้ยทุกคน น้ำเหนือแพ้แล้วคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายตอนนี้น้ำเหนือเกิน ห้านาทีคือน้ำเหนือแพ้นะครับ เจ็ดแปดเก้า